ขายของแบบว่า
สวัสดีช่างเอครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ช่างเอลำทะเมนชัยโอ้วาวหลายไปอยู่โซนนี้ก็สร้างวาวเพิ่นได้เด้อเนี่ย
มันขึ้นว่าวหักว่าวขาดอยู่ขั้นหนึ่งก็
<laughs>
เสียเสียลมเลย
ขอขออนุญาตได้เด้อครับ
ครับได้ครับได้ครับ
วาวช่างเอครับผม ส่วนลบบ่ครับ
บ่นี่ว่าเขาคุยกับมันขึ้นนี่แหละ
อ๋อลูกผสม มันก็เหมือนส่วนลบเลยครับ
มันคล้ายๆ
ส่วนตัวผมว่านะ สิส่วนลบหรืออีหยังก็ต้องหารสามคนเลยอันดับแรกผมว่า
เนี่ยเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวแต่คนมักคนแต่ง
ตอนลมมันเป็นเพราะว่ามันเป็นว่า
โอ้ สวยๆเลยนะครับ
ถ่ายมันหน่อย
สวยงาม
หัวยาวแต่ถ่าย
มายามเพิ่นครับ มายามเพิ่นผ่านมาทุกอาทิตย์
หุ่นข้าง
<laughs> โอ้คักคัก
พวกมันจะเป็นต่างไทยแล้วมาลอกเมื่อท่านเลี้ยงไอ้เมื่อท่านพาผมว่ามันบ่แก่ผมเลยบ่ท่านพา
อ๋อช่างเอใหม่หลายคักเด้อพี่น้องผู้ใดอยากแบ่งปันมาเอาน้ำช่างเอเด้อนี่
นี่ไว้ที่สุดนี่อยู่
<laughs> หลายคัก
คนบ่มีไม้เหลามาโลดอันนี้ก็ล้ำก็ลอกครับ
ครับ
ตัดมาตั้งแต่ช่วงมันท้ายๆฝน
อืม
อันนี้ก็มาลอก
ผมส่วนมากผมใส่สีสุกตัว ผมว่ามันดุมดุมเบาหมูกเบาหมูกลั่นทุ่งนะครับ
อ่าดูว่าหมู่
อืมดุมเบาหมูกว่าวเบาเอ
อุดหนุน อืม
<laughs> เบาช่างเอ
อุดหนุนเขาแน่เพราะว่า
มันก็เหมือนส่วนลบเด้ครับ
อันนี้ส่วนลบเลย อันนี้ส่วนลบตรงเลยที่ผ่ามาตรงเลยเอามาแก่นี่
อ๋อ มันมันต่างกันจังไดครับ
หัวมันสั่น
ผมผม อ๋อ หัวสั่น
อืม
สามส่วนดึงหัว
แม่นถ้าว่ามึงนะถ้าถ้าว่าเขาใส่หัวเต็มแม่นบ่ใส่หัวเต็มปุ๊บว่ามันนี่จะบอกจะรู้
ครับ อืม
มันจะเคลื่อนก็ที่ส่วนบวกมาแต่ว่าตัดหัวลง
ครับสนูน้อย เอาง่ายๆบ่ต้องแบกสนู
เออ มันจะใส่สนุน้อยอยู่เขาที่หา
ถ้าเป็นสามส่วนนี่แบกสนู
ครับสามส่วนแบกสนุโดยตรงเลยแหละ
โคราชอ่ะ อืม
ตัวนี้มันเฮ็ดเพื่อว่าจะได้ใส่สนุใหญ่สนุยาวนะ
อืม ครับ
ก็เลยได้จำเป็นต้องตัดหัวลงนะ
ผม ผมสามส่วนแม่นบ่สามส่วนปุ๊บผมดึงลงล่างสี่เส้น แค่นั้นเอง
อืม ครับ
แล้วก็ขามันเนี่ย ผมจะเอาเลื่อยเลื่อยปีกบนขึ้นไปอีกประมาณ เอาง่ายๆหัวหารสาม
อืม
แล้วก็วัดลงมาเนี่ยคือขาของผม
แม่น
วาวผมสีสูง
อืม
ทรงสูง
ก็ก็เลยประกาศเป็นว่าสามกับสี่บวกกัน
<laughs> วาวกระเทยเขาเอิ้นวาวกระเทย
แบบมันแล้วแต่คนที่ที่ปรุงหรอกเพราะว่า ผมเคยบอกว่าพวกอันคนหาได้มาเนาะ
ครับ
สูตรสัดส่วนวาน่ะมันก็คือหมอก๋วยเตี๋ยวหมอนึงอะนะ
มันอยู่ที่คนเฮ็ด
เออบัดทีนี้ที่เหลือก็คือว่าเขาจะปรุงเอาจังได
วาวเนี่ย เอามาแต่ไสก็คือกันครับ ว่าแต่คนสิแต่งเป็นบ่แค่นั้นแหละ
อืม
ในในความคิดผมนะ
แม่นแม่น
ถ้าแต่งบ่เป็นก็คือเก่าเดะ
มันมันบ่ขึ้นก็มีบ่ขึ้น
แม่น
บ่ขึ้นเพราะว่าหยังติเขาเฮ็ดมาน่ะขึ้น แต่อยู่กับเฮาบ่ขึ้นเพราะว่าเฮาเฮามาจำในส่วนส่วนเขา
ครับ เป็นเป็นบ่ เราเอาไปลองแล่นนี่ปล่อยไว้สองมื้อสามมื้อลูกค้าเอาไป
เออ
พี่ทำไมว่าวควง ทำไมเป็นอย่างงู้นอย่างงี้
จังซั่นล่ะบ่คือว่าหนึ่งหนึ่งลมแม่นบ่ลมลมก็มีส่วนสอง
ครับ
เขาเขาเรียนว่าเป็น
แม่น
เขาไปจำจำของเขามาน่ะบัดนี้มันฝังใจเลยว่าตั้งธงไว้ในใจว่าว่าต้องสมดุลแล้วต้องยิ่งที่แต่ของเขาสมดุลว่าบ่แม่นแบบนั้นจังซี่นะ
เออ เออ บางคนก็เสมอพื้น
ครับ
บางคนก็เชิดจักหน่อย
อืมบางคนก็มักให้หัวมันโยก
อืม
โยกซ้ายโยกขวา
คือจั่ง เฮ็ดหำโต่งเนี่ย ผมเฮ็ดหลายตัวเดะ
อืม
ถ่วงแต่ละตัวบ่คือกันจักตัว
มันบ่คือหรอกน้ำหนักไม้มันบ่คือกัน
แม่นผมว่าเป็นนำไม้
อืม เป็นน้ำไม้เป็นแต่เฮาอยู่เริ่มจากจากการเหลาครับ
อืม เนี่ยนะครับ
เริ่มแต่เฮาเหลา
มาผู้ใดสนใจวาวนะครับ อยู่แถวแถวลำทะเมนชัยนะครับ ช่างเอ
ว่าสิเข้าไปหาอยู่อ้ายหำแหล่อ้ายหำแหล่เพราะว่า
<laughs> ครับ ครับ